หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หมุนกลับค่ะงั้นเดี๋ยวโลกเอียงนะคะเด็กๆหมุนกลับค่ะพร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าจากนั้นแล้วนะคะไล่ลงมาค่ะจับที่หัวไหล่ค่ะเด็กๆจับหัวไหล่นะคะแล้วหมุนไปด้านหน้านะคะห้าครั้งพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะอ่ะต่อมานะคะให้เด็กกำมือค่ะทั้งสองข้างนะคะเอาข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะมาไว้ด้านหน้านะคะแบบนี้อีกข้างหนึ่งไว้ด้านหลังนะคะเด็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาพร้อมจะสลับแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะแล้วก็เอามือย้ายนะคะสลับซ้ายขวาแบบนี้พร้อมกับยกขาเหมือนกันนะคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเก่งมากค่ะท่าสุดท้ายค่ะสะบัดมือแล้วก็วิ่งอยู่กับที่ค่ะเพื่อให้ร่างกายเรามีเลือดสูบฉีดนะคะพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มมายิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้ เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ตอนนี้นะคะเราก็เอามือประสานกันไว้ด้านหน้านะคะแล้วเหยียดตึงไปด้านหน้าค่ะนับหนึ่งถึงห้าพร้อมกันค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้า ต่อมาค่ะเหยียดตึงไปทางด้านขวาค่ะเด็กๆนับพร้อมกันเหมือนเดิมค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปด้านซ้ายค่ะ นับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อมาท่าสุดท้ายค่ะเหยียดตึงไปทางด้านล่างค่ะเด็กๆก้มลงไปนะคะนับพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า